โอเค ไปเลย10โลแน่ โอ้ โลโดโลกิ อือฮือ ลามิ อือฮือ อือฮือเกลือเว้ยเกลือเว้ย ชิบหาย
เราทำคลิปไปเลยครับเพื่อความรวดเร็ว
เฮ้ยเอาได้เลยได้เลยโลเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบเดียวเฮ้ยเฮ้ยว้าว ติดตามผมสุดนะครับผมจะเสียไปเท่าไหร่
ไม่ได้โชว์เลย มาได้
เปิดไลฟ์ครับเปิดไลฟ์ครับ เดี๋ยวเพิ่งครับกำลังเข้าไปดูครับโลเดียวอะครับน้องน้อง
ขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยเลย ไป
วันโลไหมวันโลไหมเฮ้ย
เพื่อความรวดเร็วครับเพื่อความรวดเร็วเพื่อความรวดเร็วครับ
เร็วความเร็ว
ปึ๊บ
อุ้ยโลเดียวโอ้
เฮ้ยเอาเลยโอ้โห
โหดวงครับน้องๆ
โอ้โห ปวดก่อน
คนละโลไปดิ
โอ้โหคนละโลเตรียมมาทำไมตั้งหมื่นเพชร
กูแลกมาทำไมเนี่ยหมื่นเพชรเนี่ย โอ้โห
ตัวดีมากเลยเหรอ
พอดีมากเลยอะ
จริงจังโลจริงจัง
ตัวโหด
โอ้นี่10,000 บาทเลยเหรอ
โกงมาก
เยอะแค่เยอะแค่ตังค์10,000นี้ก็ถือว่าโกงมากๆเลยอ่ะดูดิข้าว
moonwalk ไปหนึ่ง step ครับ
โอ้
วันโลครับน้องๆ
คอมมา
เอ้ยไม่อยากจะขิง
ตัวเดียวอะครับตัวเดียวอะครับ
วันโลครับคนละวันโลครับน้องๆมีฮอกอะครับ
คุยอะไรพวกนั้นมีฮอกเงียบปากไปเลย
สรุปพีกัน
<laughs>
ไอ้พวกดวงดีไอ้สัตว์สุ่มไป
มา
มาสุ่มดิ
15 โลกูยังไม่ได้สปีดแวกอนเลยเฮีย
มึงมาสุ่มสิมีฮอกนี่ไง
ไม่มีเพชรด้วย กูไม่มีเพชรแล้วเดี๋ยวไอ้เฮีย
อ๋อแรกต้องไปฟาร์มครับ นางบีแม่งมีอยู่70,000 โอ้โห
ก็นั่นแหละ มันตามไม่ทัน มัน
ก็คง
เพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ปะไอ้เนี่ยไอ้ maximum อ่ะ
หืม
ตอนแรกมันเหมือนจะมีตันที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเพชรอะตอนนี้มันเพิ่มขึ้นยัง damage ที่ทำได้อ่ะ
อ๋อเพิ่มแล้ว
เออมันตันอยู่
ตันที่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
400 400,000 ล้านมั้ง